จีบผู้ก่อนบอกเขาตรงๆหรืออ้อมดีคะ อืมมันก็ได้ทุกแบบแหละครับแล้วแต่สไตล์เลยมันก็ต้องดูคนที่เขาคุยกับเราด้วยว่า ว่าเขาเป็นคนแบบไหนเป็นคนชอบ เข้าหาตรงๆหรือเป็นคนที่ชอบคุยเล่นสนุกสนานเราก็เริ่มต้นจากการเป็นความสุขกายสบายใจให้เขาก่อนนะอันดับแรก ต้องทำให้เขารู้สึกว่าการคุยกันทุกครั้งเขาคุยกับเราแล้วเขายิ้มได้ครับเราต้องทำให้เขายิ้มโดยที่ไม่รู้ตัวให้ได้นะครับ วิธีการก็คือเริ่มต้นจากเรายิ้มก่อนนะ เราลองสังเกตดูได้ครับเวลาเราเริ่มต้นความสัมพันธ์เนี่ยเราพิมพ์แชทไปเรายิ้มโดยที่เราไม่รู้ตัวนะ เนี่ยอันนี้สำคัญเนี่ย อันนี้คือการ ผูกจิตโดยที่เขาไม่รู้ตัวแล้วมันจะเป็นความรู้สึกที่ดีตั้งแต่ต้นเพราะว่าเราเผลอยิ้มเขาก็ยิ้มเราก็ยิ้มมันมันเชื่อมโยงกันโดยที่ไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นการยิ้มความสุขหรือความสบายใจมันเริ่มต้นจากรอยยิ้มที่เราพิมพ์ออกไปผ่านตัวหนังสือนั่นแหละ ต่อให้เขาจะมองไม่เห็นแต่เขาจะรู้สึกได้ครับ เพราะฉะนั้นให้เตือนตัวเองให้ยิ้มอยู่เสมอเริ่มต้นจากเราถ้าเรายิ้มไปลงไปในตัวหนังสือตัวหนังสือนั้นมันก็จะทำให้คนตรงข้ามเขาอ่านแล้วเขาก็ยิ้มตามได้